สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดณัฏฐ์ เทพหัสดินได้เป็นคุณพ่อแล้วก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงด้วยครับสำหรับณัฏฐ์ เทพหัสดินได้เป็นคุณพ่อแล้วคลอดก่อนไม่รอแล้วครับทำเอาคุณพ่อมือใหม่ณัฏฐ์ เทพหัสดิน ณ อยุธยาตื่นเต้นสุดๆรีบพาภรรยานาน่าธัญญาส่งโรงพยาบาลตั้งแต่เมื่อคืนเพราะมีอาการเหมือนจะคลอดซึ่งยังไม่ถึงกำหนดคลอดในสัปดาห์หน้าในที่สุดก็คลอดลูกสาวคนแรกเรียบร้อยตั้งชื่อน้องเนล่าเด็กหญิงธัญณัฏฐ์ เทพหัสดิน ณ อยุธยาคุณพ่อบรรยายความรู้สึกเอาไว้ว่ารักแรกพบกอดแรกของดีตื่นเต้นดีใจตื่นเต้นน้ำตาไหลอธิบายไม่ถูกดีจะรักดูแลและปกป้องหนูกับแม่ด้วยหมดทั้งชีวิตของดีนะคะดีใจที่ได้พบกันสักทีนะคะลูกสาวคนสวยของดีอย่างไรก็ต้องยินดีกับคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงด้วยนะครับเรียกได้ว่าไม่บอกก็รู้ว่าคุณพ่อต้องห่วงลูกสาวมากแน่ๆท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ